คุณตากลับจากบ้านสวนก็มีปลามาฝากยาย ฝนก็ละลืม ฝนตกพอดี โอ้ บรรยากาศก็สมแล้วกับที่ได้ปลามาฝากอะ <laughs> สมกับบรรยากาศจริงๆ คุณตา ปลานิลบ้านสวนนะคะ สวนเคล็ดไม่ลับของคนเกษตร ปลานิลบ้านสวน 3 กิโลครึ่ง แม่ วันนี้ก็จะได้นึ่งปลากินอีกแล้ว นึ่งปลาใส่ผักนะคะ โอ้ ฝนเริ่มมาแรงแล้ว ฝนอย่างนี้ได้ปลาอย่างนี้ก็พอคือหน่อยเนาะบ้านเรา <laughs> บรรยากาศแบบนี้มีฝนพรึมพรำมาอย่างนี้ คนทำนาก็ชื่นใจแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้คุณยายมีปลานะคะ ปลานิลบ้านสวนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ นะคะ